ไทยนี่ ธรรมะของพ่อแม่ครูอาจารย์แต่ละรูปนี้ ดิ่งเลยนะ หลวงพ่ออุทัยนี่ก็ดิ่งนะ หลวงพ่ออุทัยนี่เราไปถามขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์พาลูกพาหลานขอโอกาสตามพ่อแม่ครูอาจารย์พาลูกพาหลานบวชมาต้องการเป็นพระอรหันต์ เห็นไหมล่ะเราถามตรงๆเลยนะ ถามหลวงพ่ออุทัยเนี่ยนะ อืมท่านก็นั่งฟังเฉย ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์พาลูกพาหลานบวชมาเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์โดยถ่ายเดียวขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ นั่นแหละพิจารณาไตร่ตรองแล้วสอนพระลูกพระหลานด้วย ปุ๊บปั๊บนั่นก็เปี้ยงขึ้นเลยนะหลวงพ่ออุทัย อุ้ย รักษาใจ เข้าใจยังรักษาใจอย่างเดียว ไม่ต้องรักษาอย่างอื่นรักษาใจพอ ปุ๊บปั๊บแค่นั้นแหละเรากราบปั๊บปั๊บเราก็ถอยเพราะคนเจอนี่เราไม่รบกวนขันท่านพ่อพ่อแม่ครูอาจารย์นี่ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละไปกราบ ท่านพระอาจารย์คำบอกมั้ง อืม ท่านอยู่บนเขารูปเดียวนั่นแหละ ที่มหาธีรนาถ บอกให้ไปนั่นแหละ ท่านเป็นลูกศิษย์ หลวงปู่ลีกุศลทโล วัดถ้ำผาแดง เวลาเราก็ออกจากนั้นแล้วก็ปุ๊บปั๊บขึ้นไป นั่นแหละที่บอกว่ารถ เกิด เสียงจังเสียงระฆังดังนั่นแหละ รถตู้คันนั้น นั่นแหละดังวันแรกนั่น วันที่เราขึ้นไปกราบ อืม ท่านพระอาจารย์คำบ่อหรือหลวงพ่อคำบ่อ ที่ท่านอยู่รูปเดียวที่ สันภูเดียวกันนะเขาใหญ่เหมือนกันนะนะถ้าอยู่เลยมันตอนนั้นเราออกไปทางด้านไปพักกับมหาธีรนาถแล้วก็กลับมาทางด้านนี้ไปกราบหลวงพ่ออุทัยแล้วก็ขึ้นไปหาท่านอาจารย์คำบ่อนะ เราเราก็ไม่เนี่ยนะ เราก็ไม่เคยเห็นท่านนะ อืมมหาธีรนาถพูดให้ฟังไปที่ไปที่นั่นพ่อน้อยไป อันนั้นท่านก็ชอบท่องเที่ยวอยู่ในป่าในเขานะไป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 ถ้าบอกว่าชอบท่องเที่ยวในป่าในเขาเว้ยเราชอบไหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลยนั่นนะงั้นนั่นแหละพอไปกราบท่านก็คุยกันธรรมะ สักพักหนึ่ง ท่านก็เฮ้ยจิตของท่านบาดผลนี่ นี่ไปกราบหลวงพ่อเจริญว่านี่แหละ มีแต่หลวงพ่อเจริญเท่านั้นที่ทราบ พระรูปอื่นคุยยากนะ ว่าหลวงพ่อเจริญเท่านั้นที่จะทราบวิจิตบาดผลนี่แก้กันได้ แต่จิตธรรมดานี่ก็พอพอคุยกันได้ท่านว่านะจิตบาดผลนี่ไปหาหลวงพ่อเจริญนะว่ากลับไปโน่น บางทีเราพอเรากลับมาลงไปกรุงเทพแล้วเรากลับมาแล้วก็ไปกราบหลวงพ่อเจริญนั่น ที่เราไป ร่วมกันนั่นแหละ โอ้นะ ทำกันท่านก็น่าอยู่นะ อยู่ในรูข้างบนโน่นอยู่ในถ้ำโน่น อืมระแวดระวังเพราะมีผู้ที่เขาเขาดูแลเต็มอยู่นั่นห้ามถ่ายภาพห้ามบันทึกเสียงห้าม นำธรรมะออกเผยแผ่เออเขียนไว้นะ ให้นำ ให้ให้ฟังแล้วนำหลักคำสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์ ไปประพฤติปฏิบัติ ที่เราก็ฟัง นะปิดยังไงก็ไม่อยู่หรอกลุง ใช่ไหมล่ะปิดยังไงก็ไม่อยู่หรอก โอ้ถ้าไม่อยากจะยุ่งกับทางโลกนี่ ท่านอยู่เป็นปกติของท่านนี่นะก็เป็นนิสัยท่านนี่ ใช่ไหมล่ะ นิสัยของท่านนี่ เพราะคนว่าก็ว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะพระก็เต็มโลกเต็มสงสารนี่ นั่นแหละหลวงปู่คิดอย่างนั้นตั้งแต่ก่อนนะ ไม่คิดที่จะมายุ่งกับทางโลก ถ้าอยู่อย่างนั้นอุ้ยอยู่อย่างสบายนี่ นั่นน่ะเวลาคนไปถามนั่นถามนี่ก็ไม่พูดเลยดีกว่า ไม่แสดงไม่พูด อยู่กับพระลูกพระหลานหรืออยู่แบบหลวงปู่หลวงตาแก่ๆก็พอแล้วนี่เจ้าอะไรล่ะ พระบวชมาเพื่อละกิเลสนี่ไม่ได้บวชมาเพื่อสั่งสมกองกิเลสนี่นั่นเราคิดของเราอย่างนั้น แล้วก็ตั้งใจด้วย ผลสุดท้ายมันก็ต้องอยู่ตามกรรมมันนะ ตอนแรกก็ฝืนฝืนไปฝืนมาก็เปิดสภาพนะ นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันไม่ใช่ว่าเราเรานี่อยากจะมาพูดอยากจะมาเทศอยากจะมาเป็นครูเป็นบาอยากจะมาจ้างตั้งสำนักไม่มี เราพูดให้ฟังตอนวันนั้นเราก็พูดให้ลูกหลานฟังอยู่นะ ลูกหลานมากราบเราก็พูดเรื่องนี้แหละ ไม่มีเลยนะ นั่นแหละเราก็จะเรียนนี่ก็ เราไปเราก็เออก็ชอบ เราอยากจะทำอย่างนี้แต่ทำไมเราจึงทำไม่ได้อะ นั่นแหละวิบากกรรมเรา เราอยากจะอยู่อย่างนั้น ไม่ยุ่งเหยิงกับทางโลก และก็คิดว่าไม่ให้ใครรู้จักด้วย ไปอยู่กับหมู่กับ ลูกกับพระลูกพระหลาน เล็กๆอยู่อย่างสมถะที่สุด ในซอกเขาในถ้ำในภูอยู่อย่างสบายหายห่วงเพราะบวชมาเพื่อต้องการละเปรตละผีออกจากจิตจากใจเข้าสู่มาเข้าสู่ผลนี่ต้องการจิตอรหันต์เกิดในปัจจุบันนี้จะเอาอะไรล่ะก็บวชมาเพื่อละเพื่อวางนี่ หรือจะเอาโน่นหรือจะเอานี่จะเอาโทรศัพท์โทรแก๊ปแล้วจะเอานั่นเอานี่เอารถหรูแล้วจะเอา โบสถ์ใหญ่เอาศาลาใหญ่เอาเจดีย์ใหญ่อย่างนั้นเลย บวชมาหาอย่างนั้นเหรอ ถ้าบวชมาอย่างนั้นไม่ต้องมามามาบวชมาดีกว่า อยู่ทางโลกก็ทำได้เนี่ย เยอะกันคนละไม้คนละมือนี่นั่น เราเกี่ยวกับเราอย่างนั้น ยกไว้นะพ่อแม่ครูอาจารย์หมู่คณะนะกล่าวขอเข้ามาด้วย ไม่ได้ประมาทนะแต่ความคิดไงพอไปเห็นหลวงพ่อเจริญแล้วก็ชอบไง ขนาดท่านระดับนั้นนะ เป็นปฏิเด่นดังสามารถที่จะกั้นได้ห้ามถ่ายภาพ นั่น ห้ามบันทึกเสียง ห้ามนำหลักธรรม ที่พ่อแม่ครูอาจารย์ได้เทศโปรดลูกศิษย์ลูกหานั้น เอานำออกมาเผยแผ่เป็นภาพเป็นอะไรทำนองนั้นแหละ สมัยก่อนต้องเขียนไว้ตรงนั้น แต่เมื่อฟังแล้วให้นำหลักคำสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์นำมาเพื่อปฏิบัติก็แค่นั้นนะ เราเลยชอบกันพอไปแล้วก็ <laughs> นิสัยเราใช่ไหมล่ะพอเห็นน้องท่านปั๊บมันก็นี่แหละมันก็หมอบที่ก็อยากกราบอยากไหว้ใช่ไหมล่ะแต่เข้าไปก็ มันก็ยังไงแล้วเราไม่ได้คุ้น นั่นหมู่คณะก็คงไม่ทราบว่า เราเป็นพระประเภทใดใช่ไหมล่ะ ถ้าคุ้นกันนี่มันก็เขาจะว่าอะไรใช้เส้น ไปไหนก็ต้องมีเส้นมีสายนะลูกนะ เข้าหาครูบาอาจารย์ก็ต้องมีเส้นมีสายมันก็เข้าไม่ได้อะ ก็ไม่ได้ว่าท่านนะก็ท่านระแวดระวังนี่ นั่นไม่รู้พวกนี้มายังไงนั่นจะทำให้ครูบาอาจารย์ปลอดภัยหรือไม่ มาดีหรือหรือมาร้ายใครจะทราบได้ล่ะ ไม่ได้ว่าหมู่ไม่ได้ว่าคณะนะไม่ว่าเขาไม่ว่าเราก็ต้องเอาพ่อแม่ครูอาจารย์ไปก่อน เห็นไหมล่ะ ในวันที่เราไปหาหลวงพ่อแม่ครูอาจารย์ไปหลวงตาบัวนั่น ได้พยุงขึ้นรถ นั่นแหละ ผู้ที่วิ่งตามเราเห็นเป็นผู้หญิง ต้องการถวายใบปรนนา พระ พ่อแม่ครูอาจารย์ที่อยู่ใกล้ท่านซัดเลยนะ ด่าเลยนะ นั่นแหละ ก็ก็ดูที่นะก็ก็เราไม่ดูเลยว่าท่านนี้ มันไม่ไหวแล้วนะเขาพูดเท่าเนาะ นี่ผู้ยุงชนิดที่บอกว่าเหมือนกับอุ้มเลยขึ้นรถก็ยังจะวิ่งตามให้ท่านเอามือมามารับไอ้ไอ้นั่นอยู่ในใบโน่นใบนี่อยู่ก็น่าจะเข้าใจบ้างนะใจเป็นบุญกุศลแล้วก็น่าจะสมบูรณ์บริบูรณ์ตรงนั้นนั่น อันนี้มียอมนะ พระท่านก็ซัดเลยที่ ไม่อยากจะไอ้ทานก็ไม่ต้องทานเอาทิ้งไปแล้วก็ได้เดี๋ยวว่าเขาก็อยู่นั่นพอดีเห็นไหมล่ะ นั่นน่ะ คือไม่รู้กาลเทศะก็น่าจะดูขันของพระอาจารย์ด้วยมันไม่ไหวแล้ว ก็พูดเท่านะก็เกือบร้อยปีแล้วนั่น เราก็อยู่ใกล้ๆนั่น ทำไมสนใจนี่ก็เอาพ่อแม่ครูอาจารย์ไปก่อนจะกดจะเกียรติท่านก็ไม่สนดิ นั่นขันของพ่อแม่ครูอาจารย์เท่านั้นเลิศประเสริฐกว่า ยังไงจึงจะ ล้างขันของพ่อแม่ครูอาจารย์ พอที่จะให้คนได้กราบได้ไหว้ไปตราบนานเท่านานได้ หลวงพ่อเจริญก็เหมือนกัน นั่นแหละ หมู่คณะก็นั่งเต็มอยู่นั่นน่ะเป็นพระอุปถาก ที่เราก็อยากถามที่ ก็เพราะว่านี่ท่านพระอาจารย์คำบ่อหลวงพ่อคำบ่อ ที่อยู่รูปเดียวที่สันภูนั่นที่ภูที่ไอ้เขาหลวงนั่น ที่บอกเราเนี่ย บอกให้มานี่ ที่เขาใหญ่นั่น ไม่มีคนอื่นที่จะแก้ให้ท่านได้หรอก ผมก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้แต่ว่างั้นมีพระรูปเดียวเท่านั้นไปหาหลวงพ่อเจริญนะ ไม่ต้องถามผมเลยว่ะเราก็พูดนิดเดียวเองนะ เราไม่พูดอะไรมาก เราพูดถึงก็ว่าจิตเราผ่านผลแค่นั้นเองแต่เป็นฆราวาสที่มัน รวมใหญ่แค่นั้นเองยังไม่ได้เปี้ยงป้างเปี้ยงป้างกันเลยนะท่านพอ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  นั่นนะท่านอาจารย์คำบอก นี่หลวงพ่อคำบอก โน่นไม่ต้องมาถามผมไปหาหลวงพ่อจะเรียน มีพระรูปเดียวที่จะแก้ให้กันได้ว่า เมื่อเรากลับมาจากนั้นเราก็เลยไปขึ้นไปนั่นแหละโอ้นะ ก็คนแน่นนี่พระ เฮ้พระวันนั้นเป็นร้อยมั่ง ยาวแย่ไป อืมทางด้าน คนทางนั้นก็เต็มทางด้านนั้นเพราะท่านเอาเวลาแค่นั้นเองนี่ใช่ไหมล่ะถ้าไม่ได้เปิดตลอดตลอดนี่ มีเวลาเช้าเอ้ยเวลาบ่ายที่เราไปนั่นก็บ่าย ท่านก็ออกมารับญาติรับโยมพอดี พอเราขึ้นไปนั่น เออก็ดีเราเป็นบุญเราแล้วไปถามองค์ท่านนี่ นั่นแหละผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นไม่เอาอะไร เนี่ย ท่านพูดให้ลูกศิษย์ลูกหา รูปหนึ่งฟัง ลูกศิษย์ลูกหารูปนั้นมาพูดให้เราฟัง โอ้ วันที่โค่นวิชาเนี่ย ทำสหายเหมือนกับระเบิดนะ เสียงตูมไปได้ยินในถึงหมู่บ้านเลยนะ หลวงพ่อจะเรียนนะ พอครูอาจารย์พูดให้ฟังเราก็ฟังด้วยความเคารพนะ นั่นแหละ เราว่าจะจันนี่ใช่ไหมล่ะ นั่นวันโค่นวิชาเป็นอย่างนั้น วันที่สามแดงโลกธาตุกระเทือนเลื่อนลั่น ทั้งภายนอกและภายในด้วย ที่เราไม่ได้สงสัยนี่ วันที่เรา เป็นสิบห้าค่ำเดือนสิบวันที่เราเห็นสามแดนโลกธาตุกระเทือนเลื่อนลั่นมันก็เป็นแบบนี้ คนเป็นร้อยก็ล้มมาเลยระนาดนี่ ฟ้าผ่าก็ชนิดที่บอกว่าในหมู่บ้านที่ต้องสลบสลายนะ ระดับไหนล่ะ ไม่จะสงสัยกันทำไมก็จิตผาดโผนเหมือนกันนี่ นี่ว่าเขาไม่ว่าเรานี่มันก็ต้องลงแบบนั้นสิ นี่ผู้ไม่รู้ จิตธรรมดาธรรมดามันก็ฟังเฉยๆผู้ที่รู้นี่ เห็นกันอยู่นี่ตาก็เห็นหูก็ได้ยินใจก็สัมผัสอยู่นี่มันจะสงสัยกันหรือมันจะค้านกันยังไงอ่ะ หลวงพ่อจะเรียนนี่มันสร้างบารมีมามากเลย ระดับไหนระดับโลกธาตุนี่ก็เทือนเลื่อนลั่นนั่นแหละ เราปิดได้ใช่ไหมล่ะท่านปิดได้เนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปก็เราก็ไม่ได้พูดอะไรมาก เดี๋ยวเราขอโอกาสพระ อุปถาก เนี่ย พระหนุ่ม สามสี่รูปนั่นเหมือนนั่น แต่ของเราไม่มีหรอกเรานี่ นี่แต่หลวงปู่หลวงตามาอยู่ด้วยนะ <laughs> เวลาแก่ชราภาพมาหลบอย่างเดียวได้เรานี่นะอ่า นี่เวลาแก่ชราภาพมานี่คงจะหลบอย่างเดียวแล้ว คุณบารมีเราสร้างมาหนึ่งเดียวในโลก <laughs> คำว่าหนึ่งเดียวในโลกเข้าใจยัง ไม่มีใครเลย <laughs> พระก็ไม่มีโยมก็ไม่มีหนึ่งเดียวในโลกอยู่คนเดียวทนโทษ <laughs> เข้าใจยังหนึ่งเดียวในโลกเป็นงั้น เออเพื่อเราถามนี่เวลาเราถึงลง เขาท่านผ่านมานี่พ่อจะเรียนใช่ไหมล่ะ อืมเราผ่านมาเราก็ไม่ถามอะไรมากนะขอกับพ่อแม่ครูอาจารย์ใช่ไหมล่ะเรานี่ ขอกับพ่อแม่ครูอาจารย์ จิตของพระลูกพระหลานมันผาดโผน พระลูกพระหลานต้องการมากต้องการด่วนต้องการหลุดต้องการพ้นแต่จิตของพระลูกพระหลานมันผาดโผนจะทำไงก็รับเนี่ยก็เลยเล่า เมื่อจิตมันรวมแล้วมันทะลุดินทะลุฟ้าไงท่านว้ายขึ้นเลยนะ นี่แหละมันรู้กันอย่างนั้น นั่นละนั่นละถูกแล้วถูกแล้วเหมือนกันนั่นแหละเราก็เหมือนกันนี่แหละท่านว่า เสียดายไม่ได้พูดนาน ถ้าได้พูดนานนี่เฮ้ยผมจะคงคงจะเอากันใหญ่อยู่นะก็หลวงพ่อสุธรรมหลวงพ่อสุธรรมนี่เราซัดกันนานอยู่นะก็หลวงพ่อสุธรรม <laughs> ตอนนั้นก็เราก็ไปหาพ่อแม่ครูอาจารย์บางรูปท่านก็ไม่พูดเลย ท่านก็ไม่พูดถ้าจะจะรู้หรือไม่รู้เราก็ไม่เข้าไปเข้าข่ายนะอุปนิสัยของใครของมันไง ของเรานี่เราฟังใครเราฟังหลวงตาบัวอย่างเดียวนะ ต้องถามให้มันลงใจเสียก่อนที่ ได้ยินว่านั่น ประพฤติปฏิบัติโค่นอวิชชาแล้วเป็นยังไง หลวงตาบัวเราก็ซัดดิหลวงปู่แหวนสุจินโนนี่ ปั๊บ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 ซัดคืนเลยหลวงปู่แหวนสุจินโน เห็นไหมล่ะหลวงตาบัวเราก็หมอบเลยนั่นเห็นกันอย่างนั้นฉันว่า อืมพอไปนั่นก็ไปกราบหลวงปู่ขาวนั่นเราอยู่ ถามปั๊บปั๊บปั๊บก็ซัดเปี้ยงมานั่นหมอบแล้ว เห็นกันมันรู้กันมันถึงกัน เป็นอย่างนั้น มันก็ต้องลงกันอย่างนั้นที่ แล้วก็เอาของพ่อแม่ครูอาจารย์ปฏิปทาพ่อแม่ครูอาจารย์มามาเพื่อปฏิบัติใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องถามกันก่อนที่ จะลงใจกันได้ไง นั่นไงไปหาหลวงปู่ฟั่นอาจจะรู้หลวงปู่ฟั่นติดฌานญาณชั้นสูง ท่านก็ฟังไปฟังไปฟังไปไปเยี่ยมไข้ ฟังไปฟังไปพอถึงจุดนั้นปั๊บ หลวงตาก็ลุกปุ๊บปั๊บเลยนี่เปรตผีมันอยู่ตรงนั้น วางมันที่ปล่อยมันที่ <laughs> ขนาดไหนระดับไหนดูที่ระดับไหนล่ะหลวงตาบัวเราเนี่ย มันก็ต้องคุยกันซะก่อนที่ ใช่ไหมล่ะ จากนั้นก็ โหถ้าจะพูดถึงนะ แม้หลวงปู่คำดีพาโส ก็ยังเคารพหลวงตาบัว หลวงปู่บัว วัดหนองแสง นั่นน่ะ มีแต่ระดับระดับอย่างนั้นเลย ต้องซัดเปี้ยงซัดเปี้ยงให้นะ มีหลวงปู่บัววัดหนองแสงนี่นะ เวลาท่านติดธรรมมาขั้นสูงนี่ ประชุมสงฆ์เลยนะ นั่นน่ะ ท่านติดท่านบอกว่าท่านพ้นแล้ว ประชุมสงฆ์เลย นั่นน่ะประชุมสงฆ์ หลวงตาก็ฟังปั๊บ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  เห็นไหมล่ะ มันเหลืออยู่เปอร์เซ็นต์เดียว หลวงตาบอกก็เปี้ยงให้เลยเปี้ยงแล้วก็ คืนนั่นเลย นั่นน่ะหลวงพ่อบัว วัดหนองแสง โค่นวิชาเลย ในว่าตะแค่นี้ ขาดครึ่งเลยนะ แรงไหมล่ะนี่โลกธาตุหวั่นไหวโลกธาตุหวั่นไหวทั้งภายนอกและภายใน นี่พวกเรามันก็เฉย เฉยเหมือนสัตว์เดรัจฉาน นั่นน่ะไม่ได้เฉยแบบผู้วางกลางแบบ ฉบับที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามเป็นอย่างนั้น จิตที่มันปาดโผนนี่มันหาคนแก้ยากนะ เห็นแต่แก้เราอะไรคนเดียวนี่นะ ได้พ่อแม่ครูอาจารย์ก็คือหลวงพ่อจะเรียนนี่นะ เนี่ยเราทำยังไงจึงจะทำได้เหมือนท่านเนาะ ไม่ยุ่งกับใครอ่ะ อันนี้เราเนี่ยโอ้เป็นยังไงความรู้สึกมันก็จริตนิสัยเนาะ อยากจะเป็นอย่างนั้น ใช่ไหมล่ะแต่มันก็เป็นไปไม่ได้ ผลสุดท้ายก็จะมายุ่งอย่างนี้ ไม่อยากได้ยินก็ได้ยินไม่อยากเห็นก็ได้เห็น ไม่อยากมายุ่งก็ต้องได้ยุ่งนะไม่เป็นอย่างนั้น วัน ที่เราไปกราบนั่นเนี่ย เสียดายแต่อย่างอย่างอย่างเดียวแค่นั้นที่ว่าไม่ได้ ขอโอกาสท่านนานๆเรื่องเล่าเรื่องที่ว่า ช่วงที่มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นให้ท่านทราบ พอคนเยอะนี่ใช่ไหมล่ะ แต่สำหรับหลวงปู่ลาเกียรประตูในสมัยนั้นเราเราเป็นฆราวาสอยู่นี่ใช่ไหมล่ะเรายังไม่ถึงนี่ จิตเรายัง อยู่ในขั้นระดับที่ต้องล้มลุกคลุกคลานอยู่ในสมัยหลวงปู่ลาเกมประตูผู้เจ้าก็ เรากำลังพิจารณาความตายเป็นอารมณ์ พิจารณาแยกแยะ เรื่องอาการสามสิบสอง พิจารณาแยกแยะเรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พิจารณาแยกแยะเรื่อง พระไตรลักษณ์ญาณมันก็อยู่ตลอดนี่ มันก็เหมือนคนป่วย ซึมอยู่อย่างนั้นเพราะมันหาทางออกยังไม่ได้เนี่ยนั่นแหละเป็นความทุกข์ ทุกข์ที่บอกว่าไม่มีทุกข์ใดๆในสามแดนโลกธาตุที่จะทุกข์เท่าทุกข์ใจในขณะที่หาทางออกจาก สุขทุกขติเข้าสู่สุคติหรือหาทางออกจากโลกียะเข้าสู่โลกุตระ เป็นความทุกข์ที่มากที่สุดเลย เราก็เป็นอย่างนั้น มันเป็นเรื่องภายในนี่ มันก็หนามทิ่มแทงในใจแล้วมันบ่มเป็นหนองไม่มีใครทราบได้ แต่เรามันทุกข์นี่ จะไม่จะตายก็รู้มันปวดก็รู้นี่ แต่คนอื่นเขาไม่รู้นี่ เพราะมันอยู่ภายในถ้าเห็นแผลภายนอกเออมันก็เป็นอีกในลักษณะหนึ่ง มันก็เห็นกันนี่พอก็รู้กันก็พอมีสติกำลังปัญญากำลังใจให้กันได้ อันนี้มันอยู่ภายในนู้น ใช่ไหมล่ะแผลมันก็อยู่ภายในหนองมันก็อยู่ภายในภายในหัวใจตรงนี้แล้วจะเอาอะไรมามามาค้านกันได้นะ มันต้องหา ครูหาบาผู้ที่เห็นจุดนี้สิใช่ไหมล่ะ เสียดายว่าไม่ได้คุยกับท่านนานนะ อืมบัดเดี๋ยวปุ๊บปั๊บนี่ นั่นแล้วก็เอาแบบฉบับของพ่อครูอาจารย์นั่นแหละ มันต้องขอโอกาสก่อนที่ จะไปกลัวทำไมเราไม่ได้พูดเรื่องไร้สาระนี่ หมู่คณะไม่เข้าใจที่หมู่คณะว่าเรา โอ้อยากอวดอยากเด่นอยากดัง เข้าไปถามพ่อแม่ครูอาจารย์พ่อได้ภาพได้อะไรโอ้ยเราไม่ได้คิดอย่างนั้น คนละความคิดใช่ไหมล่ะ มีความอยากอยู่เดี๋ยวนี้อยากอยู่ป่าอยู่เขารูปอยากจนตายจนตายจนตายนี่ความอยาก พอตั้งใจมาอย่างนี้ เมื่อได้มรรคได้ผลแล้ว หรือยังไม่ได้มรรคได้ผลก็จะอยู่อย่างนี้จนตายจนตายรูปเดียว เพราะครูอาจารย์ก็เจอแล้วนี่ เห็นไหมล่ะ สมัยก่อนมีไหมล่ะ มันก็ไม่มี พอเราแย่ไปแย่มาเออพอครูอาจารย์ออกมาแล้วเราก็เบาลงเบาลง คิดที่จะหลบคิดที่จะพักแต่ผลสุดท้ายเป็นวิบากกรรมก็ต้องสู้อยู่อย่างนี้ สู้จนวันสิ้นลมนั่นแหละ ก็เท่าที่จะช่วยพระพุทธศาสนาประเทศชาติบ้านเมืองสถาบันได้ตามที่กำลังปัญญาของพวกเรานั่นแหละ ไม่ใช่ว่าเราทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่สามารถทำได้เกินกรรมของสัตว์โลก แม้พระพุทธเจ้าเหนือกรรมแล้วเหนือกว่าสัตว์โลกทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกก็ตาม แต่ถ้าก็ต้องอาศัย สมมุติของสัตว์โลกอยู่ หากแม้พระองค์พ้นโลกพ้นสงสารตรัสรู้เป็นโพธิญาณรู้แจ้งเทงตลอดไปหมด การจุติเคลื่อนย้ายของสัตว์โลกเป็นยังไงสัตว์ตายแล้วไปไหนมนุษย์ตายแล้วไปไหนนรก เวลาสิ้นกรรมจากนรกแล้วไปไหนหลักท่านรู้หมดนั่นแหละ จิตระดับ ศาสดาเอกของไตรภพ แต่ปานนั้นพระองค์ก็ก็จังเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ใช้เป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาให้สัตว์โลกอยู่ตามกรรม ทำเหนือกรรมได้มันก็ดีที่ นั่นแหละพวกเครื่องรางของขลังจึงไม่มีประโยชน์มีแต่โทษล้วนๆเราจำตั้งแต่ที่เราวันที่เราไปกราบหลวงปู่ลาเขมาประตูปู่เจ้าก่อน ลูกหลานเอ้ยว่า เวทมนต์กลคากลคาถาใดๆไม่มีประโยชน์มีแต่โทษล้วนๆเครื่องรางของขลังใดๆไม่มีประโยชน์มีแต่โทษล้วนๆเพราะไม่ใช่หนทางเข้าสู่โสดาบัน นั่นเลยคือโลกียะนั่นเลยคือเดรัจฉานวิชา เห็นไหมล่ะเราก็จำตั้งแต่โน้น สิ่งของต่างๆที่เรามี มีรูปมีพระอะไรแขวนคอเล็กๆน้อยๆเราก็วางทิ้งหมด เขาพอหลวงปู่ล่าเขประตูนี่ เราก็นั่งอยู่นั่นท่านก็เทศอยู่นั่น มีหน้าเนี่ย ก็จิตเรานี่เวลาที่ดิ่งกับพ่อแม่ครูอาจารย์รูปใดมันจึงเป็นอย่างนั้นเป็นมหาเหตุของมัน เราไม่ได้ว่าหมู่นะ เราไม่ได้ว่าครูบาอาจารย์นะ แต่เราเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าตรัสยังไงเราเอาอย่างนั้น นี่เราไปค้นที่ใช่ไหมล่ะ ก็เดรัจฉานวิชาจริง ก็ไม่มีนี่ ในสมัยพุทธกาลก็ไม่ได้ทำเรื่องเครื่องรางของขลังนี่เหมือนหลวงปู่ลาเขมาประตูวัดพุทธเจ้าก็พ่อแม่ครูอาจารย์เทศไว้จริงกัน ห้ามเรียนเดรัจฉานวิชา พอถือว่า เป็นผู้ที่ทำลายพุทธศาสนา อันนี้ก็เต็มหมดแล้วนี่ใช่ไหมล่ะเจิมหน้าผากบ้าง อืมเจิมนั่นเจิมนี่บ้าง เอาเครื่องรางของขลังเอาอะไรบ้างโอ้ยสารพัด ไม่ได้ว่าบุคคลครูบาอาจารย์นะแต่พูดถึงนั่น ผู้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังผลมันไม่มี หลวงพ่อจะเรียนก็ไม่ทำนั่นแหละ เรื่องตาบัวทำไหมล่ะ ไม่เห็นว่ามีนี่ เวลาที่ออกสงเคราะห์โลกจริงๆใครแล้วเป็นคนทำนั่นลูกศิษย์ลูกหาทำแล้วก็เอามากองคนอื่นตื่นทึกไว้ที่กุฏิเวลาหลวงตามาจากกรุงเทพขนหนีหมดกลัวโดนด่า ท่านทำไหมล่ะ ท่านทำสิ่งที่มันถูกต้องดีงามตามธรรมตามวินัย ถ้าการประมาทหลวงตาก็ไอ้หมอนั่นมันเป็นเปรตเป็นผีทันทีล่ะ อย่างเขาประมาทเยอะนี่นะ คนก็ว่าหลวงตามีกิเลสบ้างเปรตผีบ้างยังไงก็พากันซัดกันอยู่นั่นแหละ นั่นนะแม้แต่นักการเมืองใหญ่ๆก็ยังซัดหลวงตาเนาะ พระเถระเถระใหญ่ๆก็ยังซัดหลวงตาบัวเนาะ นั่นแหละนานาจิตตังเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่เราว่าหลวงตานั้นบริสุทธิ์พุทธผ่องเราเชื่อของเราเราเชื่อแบบที่บอกว่าฝังลึกในหัวจิตหัวใจของเรานั่น คือเราแน่ใจใจใจว่า ไม่มีใครเกินพระองค์หลวงตาญาณสเออมหาบัวญาณสัมพุทโธดอกพันตา เรื่องธรรมเรื่องวินัย เรื่องใจที่บริสุทธิ์เรื่องความเมตตา เรื่องการสละเป็นสละตายกล้าเก่งเพื่อเอาชีวิตออกแลกเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อสถาบัน ไม่ลงใครลงที่ธรรมที่วินัย ทุกวันนี้มันก็คนละโลก นี่ก็ทำเครื่องรางของขลังแล้ว เดี๋ยวประกาศแล้วเรียกอะไรแล้วสร้างศาลาแล้วสร้างโบสถ์แล้วสร้างกุฏิสร้างวิหารแล้ว เต็มแล้วนี่ เราก็เห็นนี่ ตามถนนทางไปไหนมาไหนก็มีแต่ป้าย เห็นไหมล่ะป้ายเรียอะไรกันอ้าวชักชวนกันสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์เฮ้อชักชวนกันสร้างบุญนั้นสร้างบุญนี้ยาวเหยียดไปโน่นไม่รู้จะไปไหน อืม มีเงินร้อยหนึ่งก็เอ้าแบ่งวัดละสิบบาทสิบบาทก็พอได้ อืมอดอาหาร เงินร้อยหนึ่งว่าจะซื้ออาหาร ไม่ต้องซื้อละ ทำบุญดีกว่า จะได้บุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย ตายตอนนั้นมันจะได้ขึ้นเทวโลก กล้าไหมล่ะ มันก็ไม่กล้าอยู่หรอกเพราะคนเราก็ทำบุญเท่าที่จะมี ตามสติกำลังปัญญาเพราะมีเมียมีลูกมีผัว ที่จะต้องดูแลกันโดยธรรมโดยธรรม เวลาศรัทธามันเกิดมันก็สุดโต่ง เวลาศรัทธามันเสื่อมมันก็สุดโต่ง รู้เข้าใจไหม นั่นแหละมาแรงก็ไปแรงศรัทธากล้า เวลาที่มันเสื่อมก็กล้าเหมือนกัน คนละโลกคนละจักรวาลคนละขั้วเพราะยังไม่ใช่อาจารยศรัทธาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ นั่นยังเป็นโลกิยะ พวกเรายังเป็นศิษย์พระเทวทัตอยู่นี่ไม่ใช่ศิษย์พระตถาคตเจ้านี่ พระเทวทัตเหาะเหินเดินฟ้าได้ลงหนหายตัวได้ มีจันมียานอย่างรู้อย่างทราบ แต่ผลสุดท้ายไปตกมหาอเวจีนรก เพราะความหลงของตัวเอง แต่พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์สาวกเป็นผู้ที่ทิ้งความหลงเป็นผู้ทลายความหลงอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่มีคำว่าหลงอีกตลอดอนันตกาล แต่ว่าจิตบาดผลนั้นมันแก้ยากหน่อย ทางนั้นนั้นก็เห็นหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่เสากันตสีโลก็ยังไม่เท่าหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่โอ้ยนี่เป็นจิตที่ปาดผลแก้ยาก ถ้าไม่หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นเป็นการแก้ยากที่สุด ก็เหมือนหลวงปู่อย่างนี้นะ ถ้าไม่ได้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นจะเป็นยังไงล่ะ ลูกลองคิดดูนะ คงไม่เป็นบ้าเป็นบออยู่ในป่าในเขาได้เหรอ เพราะเรามีจุดเดียวก็คือจิตอรหันต์ ไม่คิดที่จะสร้างวัดวาอารามไม่คิดที่จะเป็นครูเป็นบาอาจารย์ของใคร ไม่คิดที่จะเทศสอนคนนั้นคนนี้ มันเป็นเจตนาเดียวในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้น เชื่อพระแม่ครูอาจารย์ว่าอย่าหลง ถ้ามีสมาธิ มีการอย่างทราบเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่าหลงข้ามไปก่อน อย่างนั้นเราจึงเดิน ตรงไปเลยไม่มีคำว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือพักผ่อน แล้วพูดเป็นอย่างนี้ นี่ไม่ใช่ จิตจะทะลุดินทะลุฟ้าเห็นนรกเห็นสวรรค์ก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่ทางนี่ เราไม่ได้มีบารมีระดับนั้น ปล่อยให้เป็นผู้มีบารมีซะมาสอนสอนสั่งสัตว์โลกนี่ บารมีของเรานี่นี่เพียงที่แค่มาแค่ผลแค่หลุดแค่พ้นหลวงมีหลวงปู่มีแค่นี้ ไม่คิดที่จะมาเป็นครูเป็นบาของใครด้วย แต่วิบากกรรมล่ะ ใครจะฝืนมันได้ ต้องยอมรับสภาพ ถ้าไม่ยอมไม่ได้นะลูกนะต้องยอมรับสภาพคือวางมัน ไม่งั้นมันก็อึดอัดหงุดหงิดงุนง่าน โอ้ยลูกศิษย์คนนี้ไม่เข้าท่าลูกศิษย์นั้นไม่เข้าท่าโอ้ทำไมมันวุ่นวาย ทั้งหญิงทั้งชายพอกันไม่เกินกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันหายมันเลย โอ้ยยุ่งเหยิง มันก็พอให้ทุกข์พอให้อารมณ์เสียเฉยๆอืม สัตว์โลกก็มีอย่างนี้มีดีมีชั่วคู่กันเวลาเขาศรัทธาก็จึงที่บอกว่า อยู่ไกลครูไกลบาแทบใจจะขาด เวลาที่เขาเสื่อมศรัทธา มันก็กลับหน้ามือเป็นหลังมือ อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ ใจจะขาดแล้วไม่อยากจะเห็น รำคาญ ไม่รู้พูดอะไร นั่นเวลามันเสื่อม และเวลามันเจริญล่ะ คือเวลาศรัทธานี่โอ้ยชนิดที่บอกว่าอยู่ไกลอยู่ใกล้ขวัญขวายเพื่อมาอยากพบอยากเจออยากกราบอยากไหว้อยากอยู่ใกล้ แต่เวลามันเสื่อมได้เป็นไง คนละโลกคนละจักรวาล แต่หลวงปู่ไม่เคยเป็นที่พูดเนี่ย เห็นลูกศิษย์ลูกหาเห็น ลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์เห็นลูกศิษย์ลูกหาตัวเองเป็นด้วยโอ้แปลกๆของเรานี่พูดปั๊บจำปั๊บ ไม่มีคำว่าเสื่อม ระลึกอยู่ตลอดลึกตลอดนั่นน่ะ นี่เห็นไหมล่ะ บันทึกเสร็จเรียบร้อย ในธนาคารบุญ ไม่ยอมเปิดประตูธนาคารบุญให้ ธนาคารบาปเข้าไป ปิดประตูมิดชิดเลย ไม่มีรูรั่ว แม้แต่เล็กๆน้อยๆก็จะมองไม่เห็น สิ่งที่ชั่วร้ายสกปรกโสโครกเข้าไปยุ่ง